ที่เราเสนอตอนที่เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยที่ท่านอนุทินเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยครับ กับเอ่อทำเป็น เอ็ม โอ ยู ให้เอาวิชาประวัติศาสตร์วิชาหน้าที่พลเมืองวิชาวิชาประวัติศาสตร์วิชาหน้าที่พลเมืองวิชาจริยธรรมกลับมาอยู่ในการเรียนการสอน และในขณะเดียวกันที่เราเสนอให้ยกเลิกกองสนับสนุนและกองสนับสนุนอิสลามกิจการนัด ที่ไปตั้งอยู่ในกรมการปกครอง นะครับก็นะณช่วงนั้นปีหกเจ็ดปลายปีก็มีการยุบเลิกกองสนับสนุนอิสลามกิจการฮัจญ์ให้ให้เรานะครับให้เราชื่นให้เราให้เรารู้สึกปลอดภัยขึ้นว่า จะไม่เกิดนโยบาย ปล่อยให้มีการสั่งการผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดสนับสนุนการสร้างมัสยิด แม้กระทั่งชุมชนชาวพุทธนะครับช่วงนั้นวุ่นไปหมดเลยนะครับเพราะเกิดจาก ผู้อำนวยการกองสนับสนุนอิสลามกิจการฮัจญ์ไปสั่งการผู้ว่า แล้วผู้ว่าก็ไปสั่งการนายอำเภอทุกอำเภอ นายอำเภอไปสั่งการกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกที่ แม้กระทั่ง สำนักเทศบาลนะฮะแม้กระทั่งรัฐวิสาหกิจต่างๆให้สนับสนุนการสร้างมัสยิด ตรงนี้อันตรายมากครับเพราะมันจะเป็นการยึดด้วยการสร้างมัสยิดไปทั้งประเทศ แล้วก็งบประมาณแผ่นดินไปส่งเสริม แม้กระทั่งในชุมชนชาวพุทธโดยอ้างว่าทำถูก ตามทำตามคำสั่งของกรมการปกครอง นะฮะ ตอนนั้นอปสเราป้องกัน ได้สำเร็จเพราะเรายื่น วิ่งสู้ฟัดยื่นทุกหน่วยงานเลยนะครับหลังจาก ช่วงนั้นนะครับปีหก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 เจ็ดฮะ ทั้งปีเลยทั้งสองปีเลยติดกันเลยนะฮะ แต่เรื่องของนโยบายพรรคการเมือง เนี่ยครับ เราได้ยื่นไปสิบกว่าพรรค แล้วนอกจากนั้นนะครับถ้าพูดถึงพรรคการเมือง อันนี้ตอนนั้น พรรครวมไทยสร้างชาติก็ทำหนังสือขอบคุณมานะครับทำหนังสือขอบคุณมาที่อปสได้ไปยื่น ตอนนั้นคนก็ลุ้นกันนะฮะว่าเอ๊ะเราไปพรรคลุงตู่เนี่ยจะปลอดภัยไหม บางคนถึงขั้นกลัว กลัวนะครับกลัวจะฉี่ราดนะฮะไม่กล้าไปกับอปปส นะครับเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวไปแล้วเนี่ยจะไม่ไม่ปลอดภัยเพราะเข้าใจว่าตอนนั้นพรรคลุงตู่ไง รวมไทยสร้างชาติที่ว่า จะเกิดเรื่องเกิดราวอะไรหรือเปล่าเพราะว่าภาพลักษณ์ของ ลุงตู่ก่อนหน้านั้นไปสนับสนุนอิสลามไปซะเยอะ แล้วอปสเรา บุกยึดเอ่อยื่นเอกสารถึงพรรครวมไทยสร้างชาติ คนก็ลุ้นกัน นะครับแล้วแม้แต่กระทั่ง มีตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับก็มาคุ้มครองอปสด้วยนะฮะช่วงนั้นนะครับหลายท่าน แต่ปรากฏว่าไม่มีอะไรครับก็ปลอดภัยดี นะครับแล้วก็ได้คุยกับผู้อำนวยการพรรคเขาด้วย นะครับรวมไทยสร้างชาติเขาก็ยังบอกว่าเสียดายมาช้าไป น่าจะมาเร็วกว่านี้นะครับ เพราะว่านโยบายพรรคออกไปแล้วนะครับเขาแจ้งมาแบบนี้ เขาก็ทำหนังสือขอบคุณเรามานะครับนี่ต้องขอบคุณพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ นะฮะ เอ่อตอนนั้นหนังสือขอบคุณมาเขียนมานะครับว่า วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรื่องขอขอบคุณ เรียนคุณประพันธ์กิติฤดีกุล อ้างถึงหนังสือเข้าพรรครวมไทยสร้างชาติลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามหนังสือที่อ้างถึงท่านได้ส่งมายังพรรครวมไทยสร้างชาติ เกี่ยวกับข้อเสนอแนะ แนวทางในการกำหนดนโยบายของพรรค เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชน ต่อสังคม และต่อประเทศชาตินั้น พรรคจะดำเนินการเสนอให้คณะกรรมการบริหารทราบต่อไป จึงขอขอบคุณท่าน ที่ให้ข้อเสนอแนะ แนวทางกำหนดนโยบายมายังพรรครวมไทยสร้างชาติ จึงเรียนมาเพื่อทราบและขอขอบคุณ ขอแสดงความนับถือพลเอก เฟื่องวิทย์ อ นิรุตเทวา ผู้อำนวยการพรรครวมไทยสร้างชาติปฏิบัติหน้าที่แทนหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับตอนนั้นเขาก็ทำหนังสือขอบคุณลงมา ซึ่งทางอปสก็ไม่รู้จักมาก่อนนะฮะพรรครวมไทยสร้างชาติ แต่เซอร์ไพรส์คือเขาทำหนังสือขอบคุณมานะครับ เพราะเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีแต่ทหารนะตอนนั้น